เอฟ ซี เจ้า ลองทายแล้วเจ้าว่าอันนี้แกงอย่างอ๋อ เหมาะๆหอมๆเจ้า นี่ทิพวรรณจันทร์สวย แกงป่า แกงรวมปะทูรวมสปะเนอร์นี่นะ เอฟ ซี เนี่ยเหมาะๆหอมๆเนี่ยเจ้าเนี่ย บะทั่วก็มีบะแขวงก็มีบะเขือก็มีบะฟักแก้วนมก็มี หน่อก็มีนี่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 นั่นเนี่ยเหมาะขนาดเนี่ยเจ้าสปะสปัน หอมหอมโอ้โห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  สุดยอด เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะเจ้า เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวทิพวรรณจันทร์สวย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมใส่ผักละเดี๋ยวเอาผักละใส่ก่อนนะเจ้า นี่ได้แล้วผักแคผักละ ใส่เห็นหน่อยให้มันหอมหน่อยเจ้า สุดยอดเลยนี่ แกงแค่แกงป่าแกงเจอี้ก็ได้ บ้านเฮา แกงรวมๆ แกงอุ่นๆฮ้อนๆเหมาะเหมาะมาตอนนี้แน่ เจ้าโอ้ผักแคกับผักละ พอเอาใส่แล้วมันหอมหอมจะอี้นั่นน่ะ โอ้โห โอ้ถ้าอายมันก็หอมขนาดละ ตักละเด้อ ใส่แล้วก็ตักกินได้ ไปกินข้าวด้วยกันนะเจ้า โอ้โห อันนี้ เก็บในในสวน ละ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 โอ้หอมหอมหอม โอ้โหโอ้โห ลำให้มันหูไปนี่ เอฟ ซี เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วนี่ เอฟ ซี พอนี่เนาะเนี่ย เนี่ยเต็มนี่เลยนี่ อันนี้บะทั่วปีบะทั่วแดงนี่บะทั่วเขียว อันนี้บะแขวงอันนี้บะเขือนี่เต็มน้ำคุเลย เก็บตามในสวนกินของสดๆปลอดภัยเจ้า อ่าจะกินข้าวละเด้อ โพดหม้อแกงก่อน โพดหม้อแกงก่อน นี่ง่ายๆเลยสอง โอ้กระป๋อโพดนี่ไม่ได้ จ้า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  อะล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 ะ เก็บกันเด้อเก็บกันเด้อ นี่พอนี่ล้อ เอฟ ซี กินข้าวตอนด้วยกันเจ้าอะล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 ะแขกไม่ได้รับเชิญอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวก่อน จะกินข้าวก่อน กินข้าวนึ่งเหมาะๆ โอ้โห ลำขนาดเนอะ อือหือ สุดยอด แกง ของกินบ้านเฮา แกงมันได้ก็ได้ แกงสดๆร้อนๆลำขนาด เอฟ ซี มันต้องใส่จีนมันต้องใส่ปลา ใส่ห้ากะปิอย่างเดียว ล้วนแต่ผักทั้งนั้น <laughs> ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนะ ล้วนสปะมากนี่ โอ้โห นี่นี่นี่ห้ามมายุ่ง <laughs> กิ๋นข้าวกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ ทิพวรรณจันทร์สวยกิ๋นข้าวกันนะเจ้า เดี๋ยวจะกิ๋นเผื่อ เพราะว่าแกงอุ่นๆฮ้อนๆ กิ๋นแล้วมันลื่นลงคอ ล่องล่อง กิ๋นข้าวก่อน เดี๋ยวเขาไปอู้กันใหม่นะเจ้า แต่อีกันเด้อ กิ๋นข้าวก่อนเจ้า อืม.